โรงแรม twenty-four hour ยินดีต้อนรับค่ะ
ฉันขอจองห้องพัก
เดี๋ยวลูกค้าไปนั่งรอตรงนู้นสักครู่ก่อนนะคะ ทางเราขอต้อนรับลูกค้าคนพิเศษก่อน เชิญค่ะ
ผมอยากได้ห้องสวีทที่ดีที่สุด วิวสวยที่สุด สามคืนครับ
เออ รบกวนลูกค้ายื่นมาอีกนิดได้ไหมคะ อีกนิดได้ไหมคะ ได้ค่ะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ
นี่ แล้วขอหมอนเพิ่มหนึ่งใบนะ เพราะฉันชอบนอนหนุนสองใบ ฉันเป็นคนหัวสูงอะ นอนที่ต่ำๆแล้วมันเมื่อยคอ
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวทางเราจะให้แม่บ้านจัดการให้เลยค่ะ
เฮ้ย แล้ว welcome drink ผมอะ ปกติต้องมีบริการแล้วนะ ที่นี่ไม่มีเหรอครับ
มีค่ะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ ได้แล้วค่ะ
เรามาก่อนแท้ๆอะ แต่กลับให้มานั่งรอ แบบเนี้ยมาสองมาตรฐานชัดๆอะ
จริง
เรียบร้อยแล้วค่ะ ห้องอยู่ชั้นยี่สิบเก้านะคะ ห้องสองเก้าสองเก้า ถ้าลูกค้าต้องการอะไรเพิ่มเติมก็โทรมาที่เบอร์ศูนย์ได้เลยนะคะ ส่วนนี้คีย์การ์ดค่ะ Enjoy นะคะ
ฉันขอจองห้องพักหน่อยค่ะ
พวกคุณทั้งสองคนมีรายได้ต่อเดือนเท่าไหร่คะ
อะไรนะคะ
ฉันถามว่าพวกคุณทั้งสองคน มีรายได้ต่อเดือนเท่าไหร่ ถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทไหมคะ
เดี๋ยวนะครับ รายได้ของพวกเรา มันเกี่ยวอะไรกับการเข้าห้องพักด้วยเหรอครับ
นั่นสิคะ รายได้ของเราสองคนเกี่ยวอะไรกับการจองห้องพักล่ะคะ
สรุปแล้วเนี่ย พวกคุณทั้งสองคนมีรายได้ถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทไหมคะ
มีไม่ถึงหรอกค่ะ
ถ้าไม่ถึงเนี่ย ทางเราต้องขอสงวนสิทธิ์ไว้ให้กับลูกค้าท่านอื่นนะคะ ขอโทษด้วยนะคะ เชิญค่ะ
สงวนสิทธิ์ ทำไมต้องสงวนสิทธิ์ด้วยล่ะคะ แล้วทำไม แขกสองคนนั้นถึงเดินหน้าเชิดเข้าไปพักได้ล่ะคะ
นั่นดิ นี่มันหมายความว่ายังไงครับ
ฟังให้ชัดนะคะ ก็เพราะว่าพวกคุณทั้งสองคน มีรายได้ไม่ถึงเกณฑ์ที่โรงแรมเรากำหนดไงคะ ออกไปได้แล้วค่ะ
เจ้าอย่างนี้ใช่ไหม ได้ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มีเรื่องช็อกมากเลยค่ะ คือฉันกับแฟนเนี่ยอยากจะมาพักผ่อน แต่พอมาถึงโรงแรมกลับบอกว่า ว่ายังไงนะคะ ลองถามพนักงานด้านหน้าฉันดูได้เลยค่ะ ว่าไงล่ะคะ เมื่อกี้คุณว่ายังไงนะคะ อ้าว ทำไมไม่ตอบล่ะคะ งั้นไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวฉันเนี่ยจะเล่าให้ทุกคนฟังเองละค่ะ คือฉันกับแฟนเนี่ยจะมาพักที่โรงแรม แต่กลับมาถามว่าพวกฉันสองคนเนี่ยมีรายได้ต่อเดือน เดือนละเท่าไหร่ คือฉันเนี่ยงงไปหมดเลยค่ะทุกคน
ใช่ครับ โรงแรมดังย่านเชียงใหม่ ผมเข้ามาถามเรื่องห้องพัก แต่พนักงานกลับถามมาว่า เราสองคนมีรายได้รวมกันถึงแสนห้าหรือเปล่า
โรงแรมหรือว่าไฟแนนซ์กันแน่
จริง แล้วหลังจากนั้นน่ะ พนักงานก็บอกผมว่าขอสงวนสิทธิ์ให้ลูกค้าท่านอื่นค่ะ เอ้า เราสองคนก็ยืนงงเป็นไก่ตาแตกเลยดิ
ฉันเนี่ยอยากจะรู้จริงๆว่าใครอ่ะเคยเจอแบบฉันบ้าง ถ้าเอาเงินเดือนมาตัดสินพวกฉันสองคนเนี่ยคงไปนอนโรงแรมคนละสามร้อยห้าสิบบาทนู่นละค่ะ
พูดจบหรือยังคะ ถ้าจบแล้วเนี่ย ก็เชิญออกไปได้แล้วค่ะ
เดี๋ยวเธอได้ด่างแน่
ใช่ ปะ
จ้า โรงแรมของฉันดังอยู่แล้วจ้า
เป็นไงบ้างน้อง เมื่อกี้พี่เห็นสองคนผัวเมียเมื่อกี้ที่มันขึ้นลิฟต์ไปอะดูรวยน่าดูเลยนะ อย่าลืมล่ะ ขายแพ็กเกจห้องพักเราให้ได้ ดูแล้วน่าจะหลอกง่ายไอ้สองคนนั้นนะ
ใช่พี่ คงรวยน่าดูอะเมื่อกี้เขายื่นบัตรแบ็คการ์ดให้ฉันด้วยนะ โคตรรวยบอกเลย ไม่เหมือนสองคนผัวเมียนั่น
สองคนผัวเมียทำไมหรอ
โอ๊ย จะอะไรล่ะพี่ เงินเดือนสองคนรวมกันยังไม่ถึงแสนห้าเลย อย่ากระแดะมาพักโรงแรมเรา ฉันไล่แต่เพิดไปละ
ทำถูกแล้วล่ะ ดีเลย เพราะโรงแรมเราเนี่ยมีกลุ่มเป้าหมายที่ชัดเจน อย่ามัวไปเสียเวลากับพวกไก่กานั่นเลย
เคพี่ ว่าแต่เมื่อคืนเป็นไง ได้ยินข่าวว่าเมายับเลยดิ เดี๋ยวได้สาวกลับมาปะ
ได้สาวอะไรล่ะ กินเยอะไปหน่อยดิอ้วกแตกเลย <laughs> นิดขึ้นไปตีลังกาบนเวทีด้วย ร้านเปิดท่าทองซาวอดใจไม่ไหว
โห สุดว่ะ ขนาดนั้นเลยเหรอพี่ ว่าแต่ คืนนี้ว่าไง ไปปะ ฉันอยากตี้มากเลยอะ
ก่อนที่แกจะไปตี้เนี่ย ทำงานเสร็จยัง มัวแต่เมาส์กับฉันเนี่ย
คิดอะไรเยอะพี่ ปกติเนี่ยเราก็ทิ้งไว้ให้กะต่อไปทำอยู่แล้วนี่
<laughs> ก็เราเป็นซะแบบนี้ไง คนเขาถึงด่าเราทั่วบ้านทั่วเมืองอะ <laughs> เจ้านายต้องภูมิใจ
เราทำได้